สวัสดีครับผมผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็คลิปนี้เรามาพบกันต่อนะครับกับล้อตัวนี้พอดีผมเพิ่งมี turn ล้อคุณลูกค้าเข้ามาใหม่นะครับเป็นล้อ Isuzu นะครับตัวเล็บเหยี่ยวนะครับใส่กับพวก D-Max Mu X Mu เซเว่น ได้นะครับล้อตัวนี้ที่เขาเรียกเล็บเหยี่ยวกันเพราะว่าก้านมัน นะครับโค้งๆนะครับคล้ายเล็บเหยี่ยวนะครับตัวนี้เป็นล้อแท้นะครับผม turn มากับคุณลูกค้าที่เปลี่ยนเป็นล้อขอบสิบหกอีกลายหนึ่งไปแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อนะ นะครับตัวนี้ข้อดีของมันคือ offset มันลึกนะครับล้อมันจะยื่นๆหน่อยนะครับเป็นล้อขอบสิบหก นะครับกว้างเจ็ด นะครับ offset เจ็ดจุดห้า เท่านั้น นะครับ offset เจ็ดจุดห้า นะคือถ้าลูกค้าท่านใดหาล้อใส่รถ Isuzu อยากได้ล้อแท้และใส่อะไรยื่นๆนะครับเอาล้อตัวนี้ไปใส่ได้นะครับที่เขาเรียกกัน Isuzu เล็บเหยี่ยวนะครับของเก่า turn ได้นะต่างจังหวัดจัดส่งให้ นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะ นะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ นะครับตั้งอยู่พระรามสองบางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล ยี่สิบเอ็ด หรือ ยี่สิบเอ็ด มา สองร้อย เมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลย นะครับใส่คลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับใส่คลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ